เฮ้ยวันนี้มีที่ไหนน่าไปเที่ยวบ้างวะ พรุ่งนี้วันหยุดเฮ้ยต้องไปเที่ยวแล้วหาที่เที่ยวดีกว่า เฮ้ยแต่ถ้าเที่ยวที่คนเยอะ เสี่ยงติดโควิดแน่เลยเอาไงดีวะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อืม เออพี่โจ้ดีครับ นึกว่าวันนี้ไม่มาทำงานเนี่ย
ทำอะไรอยู่ ฮะ
นึกว่าวันนี้ไม่มาทำงาน
กะจะไม่มาแล้วกะจะป่วยการเมืองเพราะฝน
เอา ไง อืม ฟ้ามามืดเชียว
อย่าว่าน้อง
ทำไม
ว่าน้องดำเหรอ
เออ
ฟ้ามามืด
ไม่ใช่หมายถึงท้องฟ้าฝนจะตก โอ้โห
เหรออ๋อ ฝนตกแสดงว่าไม่ตั้งใจเรียนใช่ไหม
อืม มุกเหรอ
อืม
อืม
ก็มันไม่ตั้งใจเรียนมันก็ต้องสอบตกไง
ไม่ใช่ แล้วน้องต้องแก้ไหมพี่
ฮะ
น้องต้องสอบแก้ไหม
แก้อะไรแก้ศูนย์แก้รอหรือแก้เอฟ
ทั้งหมดเลยพี่
น้องเรียนอยู่ชั้นไหนวะ
ชั้นอนุบาลสามพี่
แก้ดาวก็พอเนาะ
<laughs> เฮ้ยได้อยู่เฮ้ยพี่มันพรุ่งนี้พวกเราอยู่ใช่ป่ะแล้ว
อืม เออ
แล้วทีเนี้ยน้องแบบ หาที่เที่ยวอยู่เว้ยไม่รู้ว่าที่ไหนดีมีที่แนะนำป่ะ
หลังบ้าน
โอ้ยเดินจนเบื่อแล้ว
ฉี่ใช่ไหม
ใช่เฮ้ยไม่ใช่หมาใจเย็นๆนะพี่
อ่ะ จะไปไหนอ่ะ
ว่า
แนวภูเขาทะเลในเมือง
ทะเลไม่เอาไปจนเบื่อแล้วพี่
ก็มีทะเลล้อมรอบ360องศา
อืมแต่ภูเขาก็ไม่เอานะไม่ชอบพวกแมลงพี่ ร้อนด้วย
ร้อนตรงไหนอ่ะ
อากาศมันร้อนพี่คิดดูไปเขานะเว้ยแต่ต้องเดินขึ้นเขาตอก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 
ยิ่งสูงยิ่งหนาว
ไม่หนาวเอือดร้อนครับพี่
ไม่ไม่ไม่ และที่สำคัญ
อืม
ไปภูเขาอ่ะไม่เคยได้ดูอะไรเลยหลับตลอดเลย
ทำไมครับ เอา
เพราะว่ายิ่งสูง
อืม
ยิ่งหนาว
อืม
ยิ่งหาวยิ่งง่วง
ไม่ต้องไปไหนนะอยู่หอนอนเถอะพี่
ก็ถูกต้องไง
เออ คือเห็นมันมีงานหลอยริมเลช่วงเนี้ย
เออ
เลยว่าจะไปหน่อยแต่ว่าคนมันเยอะก็เลยเปลี่ยนแผนละ
อืม อืม
ไม่รู้ไปไหนดี <laughs> ถ้า
อ้าวทำไมอ่ะ
มันนึกไม่ออกไงเอ้ย มันมีร้านแบบ ไอ้นี่อะร้านข้าวเปิดใหม่เป็นแนวอาหารตามสั่งแบบอะไรอย่างเงี้ยพี่แล้วแบบคนเยอะมากก็จะไปแล้วทีนี้มันมีนี่ที่แบบไทยชนะเออมีไทยชนะเว้ยแล้วมันมีที่วัดอุณหภูมิก่อนเข้าร้านด้วยน่าจะปลอดภัยดีอะ
อืม อืม คิดอย่างนั้นเหรอ
คิดว่าไง น่าจะปลอดภัยดิมันก็ต้องสแกนไทยชนะก่อนเข้าร้านสแกนเสร็จปุ๊บอ่ะวัดไข้แล้วก็ล้างมือถึงจะเข้าร้านได้แต่ทีนี้
อืม อืม อืม
มันน่าจะกันแบบพวกโควิดได้
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นนะ
ก็มันการคัดกรองคนก่อนเข้าร้านไงเพื่อป้องกันไม่ให้โควิดมันแพร่กระจายถูกปะ
เฮ้ย แต่ว่าพี่ฟังข่าวมานะ
อืม
มันไม่แสดงอาการนะโควิดเนี่ย แล้วไอ้ที่ยิงหัวทุกวันเนี่ยมันช่วยได้เหรอ
ช่วยได้ดิเพราะอย่างน้อยถ้าเป็นโควิดหรือมีไข้ใช่ปะไอ้ที่สแกนอ่ะมันก็ต้อง
แต่มันไม่แสดงอาการนะ
ขึ้นดิพี่
คือคนนะมีเชื้อใช่ไหม
เออ
คือคนนะมีเชื้ออยู่ข้างใน
ใช่
แต่มันไม่เป็นอะไรเลยเว้ยภูมิแพ้ก็ไม่เป็นไข้ก็ไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นสักอย่างแต่มีเชื้อ และตรวจไข้มันจะเจอได้ไงถ้ามันไม่แสดงอาการ
อืม
มันยังจำเป็นไหมอ่ะหรือทำให้พนักงานเหนื่อยเปล่า
เอ๊ะหรือว่าเราไปถามหมอดี
เออสงสัยว่ะ
ก็มันไม่ชัวร์เท่าไหร่
คือสงสัยมานานแล้วคือทุกที่อ่ะสแกนหมดเลยเข้าใจไหมคือทุกที่สแกนหมดเลย
เออ อืม
โรงพยาบาลนู่นนี่นั่นโรงพยาบาลสวนสาธารณะร้านอาหารห้าง คือสแกนทุกที่อ่ะ
อืม
สรุปแล้ว คือสงสัยว่า มันจำเป็นเหรอมันเพิ่มภาระให้พนักงานโดยสิ้นเปลืองพนักงานหรือเปล่าที่ต้องมันยืนเฝ้าประตูเพื่อวัดไข้เนี่ย แค่สแกน
เอ๊ะ
QR code อย่างเดียวไม่พอเหรอ
สแกนคนมันแค่เป็นแบบ บอกว่าเอ้ยเรามาที่นี่แล้วนะไว้ตามตัวทีหลังใช่ไหม
มันก็ตามได้ไงแต่ไอที่ไม่เข้าใจคือวัดอุณหภูมิมันจำเป็นด้วยเหรอ
นั่นสิ
ก็ในเมื่อมันไม่แสดงอาการ
เออ หาหมอเถอะปะ
เออต้องถามคนรู้อ่ะอันนี้ไม่รู้อ่ะ
คงใส่ปะ ไปไป ลองไปถามหมอดู
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์วุฒิพงษ์ ชาวชูเวชอายุรแพทย์ประจำโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตนะครับวันนี้เรามาคุยเรื่องอัปเดตเกี่ยวกับโควิดต่อนะครับก็คือเรื่องของ การวัดไข้นะครับแล้วก็การไปตามที่ต่างๆนะครับเช่นว่ามีเวลาเราไปห้างไปอะไรเนี่ยหรือไปซูเปอร์มาร์เก็ตมีการวัดไข้นะครับข้อมูลจากจีนพบว่าผู้ป่วยโควิดที่มีไข้เนี่ยมีแค่ประมาณ 17% เท่านั้นนะครับและใน 17% การวัดไข้เนี่ยไม่ได้เป็นตัวมาตรการหลักแต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือมีการ tracing ผู้ป่วยหรือมีการ tracking ผู้ป่วยมีการ tracking คนอย่างชัดเจน อย่างที่ผ่านมาเนี่ยเรามีแอปอันนึงใช่ไหมครับเรามีแอปไทยชนะเรามีแอปหมอชนะในการคัดกรองและเรามีแอปไทยชนะนะครับ แล้วก็ในช่วงที่มี พวกทูตทหารของอียิปต์เข้ามาเนี่ย เราก็ถือว่าเราได้มีการทดสอบ ประสิทธิภาพของแอปไทยชนะก็มีการแจ้งเตือนไปประมาณ300กว่าคนนะครับในส่วนนี้ผมยังเชื่อว่าแอปไทยชนะเนี่ยเป็นแอปที่ได้ผลดีนะครับและจำเป็นจะต้องมีทุกคนที่มีมือถือควรจะใช้นะครับ แต่ก็ตลกตรงที่ว่าพอมีแอปไทยชนะแล้วปรากฏว่า คนไม่ใช้คนยังเลือกกลับไปใช้วิธีโบราณอยู่ก็คือว่าโทรไปถามบอกว่ามี เขาเดินทางไปที่ไหนบ้างอะไรบ้างเนี่ย กลายเป็นว่าพอเขาไม่ตอบปุ๊บไว้นั่งโวยวายอยู่จริงๆเนี่ย ภายในคืนนั้นเนี่ยแอปไทยชนะเนี่ยมีการ SMS แจ้งผู้ที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยนั่นเลยให้เข้ามาตรวจนะครับแล้วก็เรื่องของความมาตรการของคนไทยในการตรวจเนี่ยหรือว่าความเขาเรียกว่าความเคร่งครัดของคนไทยในการตรวจเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าญี่ปุ่นเนี่ยยอมรับเราเลยขณะญี่ปุ่นประเทศที่มีระเบียบวินัยสูงแล้วเนี่ยญี่ปุ่นว่าตกญี่ปุ่นยังโพสต์ในโซเชียลมีเดียของเขาเลยว่าคนไทยเนี่ยคนระยองเนี่ย 1,800 กว่ารายเนี่ยเข้าตรวจโควิด ทันทีหลังจากที่ทราบว่ามีการระบาดขึ้นทั้งที่เรามีการ tracking จากไทยชนะได้แค่ประมาณ300 กว่ารายจากหมอชนะอยู่ประมาณ20 กว่าราย นะครับก็กลายเป็นว่าเนี่ย คนไทยนี่ค่อนข้างมีวินัยในเรื่องนี้นะครับก็ยังเน้นอยู่ว่าแอปไทยชนะไปไหน สแกนไว้ไม่เสียหายครับแล้วก็อย่างน้อยสุดเนี่ยเราสามารถที่จะให้คะแนนหรือว่าให้ feedback กลับไปได้ว่าสถานที่ณเวลานั้นเนี่ยสถานที่ที่เราไปเยี่ยมณเวลานั้นเนี่ยเขามีความพร้อมในการที่จะรับผู้คนมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังแนะนำอยู่ว่า social distancing เนี่ยสำคัญนะครับแล้วก็การใส่หน้ากากอนามัยในที่ชุมชนเนี่ยสำคัญอยู่อย่างที่บอกก็คือว่าการตรวจเนี่ยมันก็มีช่องโหว่ประมาณ 20% หรือ 5 คนเนี่ยมีโอกาสที่หลุดไปคนหนึ่งที่เราจะตรวจไม่เจอนะครับซึ่งเหตุผลก็อย่างที่อธิบายตั้งแต่แรกแล้วว่าเป็นผลจากการที่จำนวนเชื้อไม่เพียงพอหรือว่าเป็นชนิดของเชื้อโควิดที่มีการ เพิ่มมีจำนวนใน โพรงจมูกเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับซึ่ง พวกนี้เนี่ย บางครั้งเนี่ยพอเวลา คนที่มีเชื้ออยู่เนี่ยถ้าเกิดร่างกายแข็งแรงดีเขาอาจจะไม่แสดงอาการก็ได้เพราะจริงๆถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูเราจะพบว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย อย่างที่ผมไปอยู่โรงพยาบาลสนามมาเนี่ยผมจะเช็คดูเลยคนที่เข้ามาอยู่โรงพยาบาลสนามส่วนใหญ่เนี่ยเกือบทั้งหมดไม่มีอาการ มีอาการน้อยมากๆนะครับเพียงแต่ว่าบังเอิญว่าทำงานอยู่ที่ผับแถวบางลาทำงานอยู่แถวบางเทาเสร็จแล้วมีเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจเจอเชื้อเขาพาเข้ามา ถามว่ามีอาการไหมไม่มีมีไข้ไหมไม่มี อาจจะมีอยู่ 2-3 รายจาก100 รายเมื่อที่มีอาการชัดเจนว่าจมูกไม่ได้กลิ่น แต่ว่าไข้ก็อาจจะมีแค่ไอเล็กน้อยมีน้ำมูกเล็กน้อยนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเราพบว่าอาการของโควิดเนี่ย ไม่เหมือนเดิมแล้วตอนแรกๆเราจะท่องกันว่าโควิดเนี่ยจะต้องไม่เจ็บคอนะ มีอาการจมูกไม่ได้กลิ่นนะมีไข้มีน้ำมูกเล็กน้อยมีอะไรปัจจุบันเราพบว่าโควิดมาได้หมดเลย มาได้ทุกอย่างมาได้ทุกรูปแบบ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยณเวลานี้เนี่ย ยังไงก็ตามเนี่ยเราเชื่อว่าอาจจะยังมีคนที่เป็นผู้แพร่เชื้ออยู่ประมาณ 20% ที่ยังอยู่เดินไปเดินมาอยู่ท่ามกลางเราอยู่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเรามีการ social distancing ได้เนี่ย คนกลุ่มนี้เนี่ยพอหมดระยะของการแพร่เชื้อเขาจะหยุดการแพร่เชื้อของเขาไปเองแต่ถ้าเกิดมีการชุมนุมกันเข้ามาคนหมู่มากเนี่ยคนกลุ่มนี้ถ้าเกิดยังไม่หมดระยะของการแพร่เชื้อเขาสามารถแพร่เชื้อไปยังคนที่อ่อนแอกว่าแล้วก็มีการติดเชื้อครั้งใหม่ขึ้นมาได้อีกนะครับเหมือนอย่างเช่นที่เราเจอในเวียดนามนี่กดตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยได้เกือบศูนย์แล้วและอยู่พุ่งพรวดขึ้นมาหลักร้อยได้ภายในไม่กี่วันนี้แสดงว่าพวกนี้เนี่ยมันมีช่องโหว่ของการตรวจเชื้ออยู่นะครับหรือแม้แต่ในจีนเช่นเดียวกันในจีนน่าจะเป็นศูนย์แล้วก็ยังมีการโผล่มีการล็อกดาวน์เมืองต่างๆในจีนอยู่แทบทุกสัปดาห์ว่าเดี๋ยวไปโผล่ที่เมืองนู้น10รายโผล่ที่เมืองนี้อีก5รายแล้วเนี่ย ก็ยังเจออยู่เรื่อยๆแสดงว่ามันมีเชื้อมันไม่ได้หมดไป อย่างที่คุณหมอทวีสินแจ้งไว้แล้วคือว่าไม่ตรวจเชื้อไม่เจอไม่ได้แปลว่าไม่มีนะครับแสดงว่ามีอยู่แต่ว่าเพียงแต่ว่าเรายังไม่เจอเพียงแต่ณเวลานี้ ที่เราไม่ตรวจไม่พบเชื้อในเมืองไทยกว่า 40-50 วันแล้วเนี่ย มันน่าจะเป็นระยะที่ไม่มีการกระจายไปในเมืองไทยแล้วนะครับแต่อย่าลืมว่าเรามีการข้ามแดนของ ชาวต่างชาติโดยเฉพาะพม่าหรือว่าในแถบตะเข็บชายแดนนะครับพม่าหรือมาเลเซียอย่างเช่นพม่าเนี่ยก็ยังไม่มีการตรวจเชื้อที่แบบชัดเจนหรือว่ามีจำนวนเพียงพอหรือมาเลเซียเนี่ยซึ่งมีการติดเชื้อค่อนข้างสูงเนี่ยมีการข้ามเขตแดนตามพรมแดนธรรมชาติเข้ามาในเมืองไทยเราตลอดเวลาซึ่งพวกนี้ก็มีโอกาสที่จะ เกิดการกระจายของเชื้อโควิดขึ้นมาใหม่ได้เช่นเดียวกันอย่างที่เราพบเสมอว่าใน state quarantine ที่มาจากมาเลเซียหรือว่าที่เราส่งไปพม่าเนี่ย เจอเชื้ออยู่ นะครับ
อบอ้าวมากเลยฝนจะตกก็ไม่ตกดีอะ
หายสงสัยหรือยัง
หายแล้ว
เออ
คือมันมีไว้ก็ไม่ได้เสียหายนะพี่
อืม
แต่มันก็ช่วยก็ไม่เยอะไงแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็ มันไม่แสดงอาการตั้ง80%อ่ะก็อย่างที่บอกอ่ะว่า คือเรามีเชื้อ
ใช่
แต่มันไม่แสดงอาการให้นึกถึงเอดส์อ่ะ
อืม
มันมองไปรู้ไหมมีเป็นคนเป็นเอดส์
ไม่รู้ไง
มองเออมองไม่ออก
มันปกติมากเลยนะพี่
เออ มันเหมือนคนปกติเว้ยแล้วทีนี้ มันแสดงอาการอ่ะ แสดงอาการเบาๆอ่ะแค่ 15%เว้ยเป็นแบบเป็นภูมิแพ้เป็นหวัดไอจามมีน้ำมูกเหมือนคนเป็นภูมิแพ้อะ
อืม แล้วไอ้ที่แบบจมูกไม่ค่อยได้กลิ่นนะพี่
อันนั้นก็คือในส่วนของ15%แค่แบบ
อืม
คือเหมือนมันไม่ได้กินรับรสไม่ได้อะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วคือ5%อ่ะที่มันแสดงอาการแบบมีไข้แบบ คือเต็มสูตรเต็ม steam อ่ะแค่ 5%เอง
อ่า อืม
คือมันแบบมันน้อยมากอ่ะก็เลยสงสัยว่า คือพอมันมีข่าวนี้ปล่อยออกมาก็สงสัยเหมือนกันเออเอาเนี่ยตอนนี้เคลียร์แล้ว
อ่ะฮะ
คือมันมีมันก็ไม่เสียหายนะ
อืม
แต่ไม่มีไม่มีก็ ไม่มีก็ดีพนักงานเขาจะได้เบาลงพนักงานก็จะได้เบาลง
คือเขาได้ไม่เหนื่อยอะว่างั้นแหละเขาได้ไม่ต้องมาแบกรับหน้าที่ภาระตรงนี้เพิ่ม
อืม แต่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องมีสแกนไทยชนะก็คือต้องสแกนไอ้นี่สำคัญมาก
เพราะถ้าสมมติว่าป่วยหนึ่งคนเนี่ยแล้วอาจจะแพร่กระจายคนอื่นนี่ใช่ไหมเขาจะได้แบบตามตัวได้ใช่ป่ะ
เออ ใช่ ถ้าเราไม่ใช่คนป่วยไงเราถ้าเราสมมติเราไปอยู่ที่เดียวกับคนป่วยมัน
อ๋อ อ่ะ
ก็ตามได้ว่าเออ เราอยู่ที่เดียวกับคนป่วยนะเราจะได้
เขาได้เรียกไปตรวจอะไรได้
เออใช่เราจะได้มีอะไรตรวจอะไรได้
อืม
มันดีกว่าเพราะงั้นเนี่ย ไอ้ประเภททุกวันเนี้ยกาดตกกันเยอะนะประเภทแบบ อย่าว่าแต่สแกนเลยแมสก็ไม่ใส่
เนี่ยผมเพิ่งโดนพี่ด่าไปสัปดาห์ก่อนนะพี่
เออเห็นไหม คน ไม่ค่อยคนไม่ค่อย กาดตกกันเยอะช่วงเนี้ย
มันลืมตัวไงแบบบางทีมันสบายอะสบายแล้วมันลืมตัวว่าเอ้ยไม่ต้องใส่แมสก็ได้เอ้ยมันไม่ระบาดแล้วจริงๆมันก็ยังแบบต้องป้องกันตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่สำคัญสำคัญมากช่วงนี้ เพราะงั้น
เหมือน อืม
เราต้องทำงานอย่างกาดไม่ตก
ใส่แมสหยอดโช ไป
ไป
ฝ่ายส่งเสริมสุขภาพและควบคุมโรคกองสาธารณสุขอบจ.ภูเก็ตลงพื้นที่ตรวจสุขภาพนักเรียนในเขตพื้นที่รับผิดชอบโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตเมื่อวันที่ 2 กันยายน 2563 ฝ่ายส่งเสริมสุขภาพและควบคุมโรคกองสาธารณสุขอบจ.ภูเก็ตลงพื้นที่ตรวจสุขภาพนักเรียนในเขตพื้นที่รับผิดชอบโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตณโรงเรียนอบจ.สาธิตร่วมพัฒนาเพื่อตรวจสุขภาพและคัดกรองสุขภาพนักเรียนระดับชั้นอนุบาลค้นหาเด็กป่วยและส่งเสริมสุขภาพอนามัยแก่นักเรียนในโรงเรียนจำนวน 150 คน อาทิเช่น ตรวจสุขภาพฟัน เคลือบฟลูออไรด์ การตรวจสุขภาพโดยใช้ท่าตรวจ 10 ท่า ซึ่งเป็นการตรวจสุขภาพทั่วไป หู ตา คอ จมูก ผิวหนัง ฟัน และกลุ่มน้ำหนักว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือไม่ และปรึกษาปัญหาสุขภาพของเด็กกับคุณครูประจำชั้น พร้อมบันทึกข้อมูลลงในบัตรสุขภาพ แม้ว่าไวรัสสายพันธุ์ใหม่โคโรนาที่กำลังระบาดอย่างหนักไปทั่วโลกทำให้มีผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากแต่ไม่ต้องตระหนกตกใจเกินไปเพราะเราทุกคนสามารถช่วยกันป้องกันให้ห่างไกลจากโควิด -19 ได้โดย 1. สวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการติดเชื้อที่ผ่านทางลมหายใจ 2. หากจามหรือไอใช้กระดาษทิชชู่ปิดปากและจมูกแล้วก้มหน้าลงที่ข้อพับตรงข้อศอกด้านในห้ามใช้มือเปล่าปิดปากปิดจมูก 3. ล้างมือให้สะอาดโดยใช้สบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ 15-20 วินาทีโดยประมาณหรือล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ 40% 4. ไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น ควรแยกไว้เป็นของส่วนบุคคล เพื่อเลี่ยงการติดเชื้อ 5. ดูแลและควบคุมสุขอนามัยในบ้าน โดยการทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อไวรัสได้ 6. หมั่นสังเกตด้วยตัวเองตามคำแนะนำของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข 7. อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ หากไม่มีเหตุจำเป็นก็ขอให้อยู่ในที่พักอาศัยเพื่อลดความเสี่ยง ทั้งการกระจายและการรับเชื้อมาโดยไม่รู้ตัว 8. ข้อสำคัญ ห้ามเครียด วิตก หรือคิดมากจนเกินไป พยายามรักษาสุขภาพจิตให้แข็งแรงเหมือนสุขภาพกาย โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต ขอเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา